นะ ให้ใครว่าไปแต่ถ้าจะให้หน่วยงาน ถ้าจะให้หน่วยงานหน่วยงานนั้นต้องเป็นนิติบุคคล นะเช่นให้วัด วัดได้ฮะวัดอะไรระบุไปวัดเป็นนิติบุคคล แต่ถ้าจะให้คณะแพทย์ ต้องเขียนต่ออีกนิดหนึ่ง มหาวิทยาลัยอะไร เพราะมหาวิทยาลัยเป็นนิติบุคคลอย่าไปเขียนคณะแพทยศาสตร์ศิริราชอย่างนี้ลอยไป ต้องคณะแพทยศาสตร์ศิริราชมหาวิทยาลัยมหิดลเห็นไหมระบุมหาวิทยาลัยไปก็ใช้ได้ถ้าให้หน่วยงานหน่วยงานต้องเป็นนิติบุคคล ให้วัดวัดเป็นนิติบุคคลอยู่แล้ว นะ แล้วก็เขียนชัดเจนให้วัด นะห้ามเอาไปโอนให้นักการเมืองนะนี่อย่าเนื่องไม่ได้เขียนไว้ นะเลยกลายเป็นสนามกอล์ฟไปแล้วต้องเขียนไว้ นะเดี๋ยวอย่าเนื่องนอนไม่หลับ ห้ามเอาไปโอนให้นักการเมือง นะระบุได้ เอานะ อ้าวคราวนี้อีกจุดหนึ่ง คือต้องตั้งผู้จัดการมรดก เห็นไหม จะให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกเพราะว่าพอเสียชีวิตปุ๊บเนี่ย แบงค์ไม่ให้เบิกละ เห็นไหม ที่ดินโอนไม่ได้ ฮะ เดี๋ยวก่อนอันนี้คือคือแบบแรกเอาแบบแรกก่อนเขียนด้วยลายมือเราเองใช่ไหม เมื่อกี้บอกแล้วนะให้ใครระบุไปนะ แล้วก็ต้องมีผู้จัดการมรดก ให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกเพราะอย่างนี้ครับ อ พอเสียชีวิตปุ๊บเนี่ยผู้จัดการมรดกต้องไปดำเนินเรื่องแบบนี้ละ นะฮะ แล้วถ้าสมมติเป็นที่ดินเนี่ยเขาจะโอนมาให้ผู้จัดการมรดกก่อน แล้วก็โอนกลับไปให้ลูกหลานเขาเห็นไหม เพราะอย่างรายที่ คุณพ่อเพื่อนผมอะแกก็มีที่ดินแถวปทุมมาเยอะเลย ก็ ต้องไปทำให้แกสิเพื่อนผมเสียชีวิตแล้วล่ะ ก็ไปทำพินัยกรรมให้แกก็ขอร้องเป็นผู้จัดการมรดกให้หน่อยได้ไหม ก็ไปรับปากแก เสร็จแล้วก็ต้องไปโอนที่ดินที่ปทุมเนี่ยโอนมาเป็นชื่อผมก่อน แล้วก็โอนไปให้ลูกเขาเพราะถ้าดูในโฉนดแถวนั้นหลายแปลงจะมีชื่อผม แต่เป็นกรรมสิทธิ์วันเดียว โอนมาแสวงก็โอนให้ลูกเขาเห็นไหม มีอันหนึ่งที่ผมยากมากเลยนะ ฮะอะไรฮะ เอาภาษีอย่างนี้ฮะ ภาษีถ้ารับไปโดยมรดกเนี่ยภาษีมันจะน้อยกว่าก็โอนตอนมีชีวิตอยู่เออคำถามที่ดีบางคนบอกโอนให้ลูกตอนมีชีวิตอยู่กับให้เป็นมรดกมรดกเสียภาษีน้อยกว่านะฮะ คราวนี้ในเคสพ่อเพื่อนผมเนี่ยสิ่งที่ยากมากเลยนะไอ้อันอื่นก็จัดการให้อ่ะ แต่ว่าเขาทำงานอยู่แบงก์ วันนั้นไปเปิดตู้แบงก์ออกมาโอ้โห มีแต่แบงก์ธนบัตรเก่าๆคนเคยเห็นแบงก์ร้อยใบเก่าๆนะยี่สิบใหญ่ๆคนเคยเห็นแบงก์ใบละบาทนะ หากคุณคงเคยคุณเคยเห็นแบงค์ใบละห้าสิบตังค์ไหมไม่เคยโอ้โหนี่มันเอกสารเก่าเลยเนี่ยมาเป็นปึกเลยนะ แล้วลูกสามคนนะผมจะแบ่งยังไงเนี่ย แบ่งยังไงถ้าไปประเมินมูลค่ามันไม่ใช่ตัวค่าของเงินใช่ไหม ก็เลยนั่งนึกอยู่ลำบากมากเลยทำไง ก็เลยวิธีเร็วๆบอกไว้เชื่อเอางี้ สามคนนั่งเข้าเดี๋ยวผมจะทำให้เร็วแล้ว หยิบมาปึกหนึ่งผมเป็นแจกไพ่เลยนะ <laughs> เสร็จ เสร็จครึ่งชั่วโมงเสร็จ พอไปเปิดอีกแบงค์หนึ่งโอ้โหนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่พระเครื่อง ไอ้นี่ยากกว่าแบงค์อีก เอามาแจกเป็นองค์ก็ไม่ได้เพราะแบงค์ยังเหมือนกันใช่ป่ะแต่นี้องค์ไหนราคาเท่าไหร่แล้วถ้าจะต้องมาประเมินราคาตลาดแบ่งห้าปีก็ไม่เสร็จ ทำไง จับยังไงล่ะเป็นองค์องค์ไปเลยล่ะ เป็นองค์องค์ไปเลยล่ะ ช้าช้าผมทำเร็วกว่านั้นเพราะว่าหนังสือพิมพ์วางเลยสามกอง หยิบออกมา แล้วก็ให้สามคนนะช่วยกันจัดเพราะทุกคนยังจิตว่างอยู่ใช่ป่ะสามคนมาคนช่วยกันจัดจัดให้มันคนสามคนรู้สึกว่ามันเท่ากันเพราะไปประเมินไม่ไหว จัดเอาจัดกันเข้าสามคนช่วยกันจัดเสร็จแล้วจับฉลากห่อกลับบ้านไปเสร็จครึ่งชั่วโมงเสร็จเหมือนกัน มันมันจะไม่เสร็จ ไม่เสร็จ เห็นไหมเพราะผู้จัดการมรดกเนี่ยงานหนักนะก็ไปยื่นศาลแล้วศาลก็จะประกาศออกไปว่ามีใครมาคัดค้านไหม ถ้าไม่คัดค้านพอผ่านไปสี่สิบห้าวันก็ตั้งคนนี้เป็นผู้จัดการมรดกละ แล้วถ้าเผื่อ ทายาทคนไหนจะไปคัดค้านไม่เป็นธรรมต้องคัดค้านในหนึ่งปีนะ ในหนึ่งปีแม่งเดี๋ยวมันขาดอายุความให้เสร็จในหนึ่งปี คราวนี้เรื่องหนึ่งที่จะเตือนอย่างนี้เมื่อกี้บอกแล้วนะว่าแบบที่เขียนด้วยลายมือเนี่ยไม่ต้องมีพยานครับไม่ต้องมีพยานแต่อีกแบบหนึ่งเนี่ย ก็คือพิมพ์ถ้าแบบพิมพ์ต้องมีพยานครับซึ่งจะมีตัวอย่างมาให้ดูนะ อ้าวพวก เดี๋ยวอยู่ในในชีตนี่มีใช่ไหม พิมพ์มาให้ละ อ่าแบบนี้ เห็นยังมีตัวอย่างมาให้ อ่าพวกมีเงินดู เศรษฐีทั้งหลายดู ส่วนมากแบบนี้เนี่ย พวกมีตังเยอะเนี่ยจะพิมพ์ นะพิมพ์ รายละเอียดเห็นไหม แล้วก็ต้องมีพยานสองคนเห็นไหม คราวนี้พยานสองคนเนี่ย สำคัญเนี่ยนะ พยานสองคนต้องเซ็นชื่อต่อหน้าคนทำพินัยกรรมฝากไปเซ็นไม่ได้นะ ฝากไปเซ็นไม่ได้นะ ต้องเซ็นต่อหน้าคนทำพินัยกรรมนะฮะ ห้องเตรียมไปคราวนี้สำหรับพยานและคนเขียนพินัยกรรม นี้จำไว้นะ พยานหรือคนเขียนพินัยกรรม จะไปเซ็นเป็นเป็นพยานไม่ได้ เมื่อไหร่ เป็นคนเขียนเมื่อไหร่เป็นพยานเมื่อนั้นจะรับพินัยกรรมรับมรดกตามพินัยกรรมไม่ได้ครับ ห้ามเลย ห้ามเลยเพราะคนมีส่วนได้เสียเซ็นเป็นพยานไม่ได้ไปหาคนอื่นมาเซ็นเห็นไหมเพราะตรงนี้คุณพยาบาลเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยนะ บางทีเขาตามมาก็ช่วยเขาเซ็นหน่อยละกันเพราะว่าญาติเขาเซ็นไม่ได้บางทีเขารับมรดกไง ส่วนมากพยาบาลจะกลัวไม่กล้าเซ็นเซ็นเซ็นไปเถอะ นะเราแค่เซ็นรับรองว่าสติสัมปชัญญะเขาดีเท่านั้นเองอ่ะ เขาให้ใครมากให้น้อยไม่เกี่ยวกับเรา แค่รับรองสติสัมปชัญญะเท่านั้นเว้นแต่เขาจะยกทรัพย์บางส่วนให้พยาบาลพยาบาลก็อย่าเซ็นเพราะเซ็นแล้วเดี๋ยวรับไม่ได้ เข้าใจไหม ก็โทรไปห้องฉุกเฉินหาใครมาเซ็นโดยด่วน นะก่อนที่จะสูญเสียทรัพย์ไปนะก็ว่าไป นะ ก็มีอะไรไหมเรื่องพินัยกรรมก็ง่ายๆอย่างนี้